ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงสถานที่ที่ธรรมชาติโอบล้อม ท้องฟ้าสดใส เจือไปกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนที่กำลังเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ ที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดโลก เปิดใจ ไปกับพลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่นี่คือศูนย์รวมตะวัน ศูนย์การเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมความรู้และแรงบันดาลใจในการดูแลโลกของเรา ศูนย์รวมตะวัน ไม่ได้เป็นแค่สถานที่เรียนรู้เพียงเท่านั้น แต่ศูนย์รวมตะวันคือพื้นที่ที่คุณจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และเปิดพื้นที่เรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนาน เข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เราเชื่อว่าความรู้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น เชื่อมโยงผู้คนกับธรรมชาติผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย มุ่งสู่การใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ ศูนย์รวมตะวัน